จริงดวง
ความเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเริ่มขึ้น
เก้าหม่อมฉันน่ะ หลงรักพระองค์ท่าน แล้วพระองค์ท่านน่ะ
อะไรจะเกิด
รู้สึกยังไงกับเก้าหม่อมฉัน
พอเจ้ารู้ความจริงว่าเราเป็นผู้หญิง
ก็เขาเป็นผู้หญิงจริงๆความรักย่อมเกิดขึ้นได้ท่านผู้ชม
เอาเป็นว่าเราไม่ทำท่ากันแล้วกันนะ
อาทิตย์กับชิงดวง
เราทำท่าทางเรา เราเป็นผู้หญิงนะ
โอ้ สามวัย อย่าได้ แง่งอนตัดใจ อย่าด่วนใจร้อน
ตื่นเต้นจัง
ฟังพี่ก่อนจะได้ไหม เจ้าก็รู้รักพี่มีอยู่เปรียบดวงใจ แล้วจะมาวอนวอนอยู่ใหญ่พี่จะขอให้ สาบานมั่นคง
ชาติเจ้าชู้ น้องรู้ เลี้ยงชาย บาปความรักยังเคลือบไว้ ล้วนตัว เป็น ชา ที่ไม่เหมาะเพียงเจาะจง น้องจึงทำใจ
แล้วลงสู่เว โปรดปราณี
ทำไมอ่ะ
ให้พี่จูบน้อง
คนอะไรฉันไม่ คนแล้วเขาจ้อง มองเป็นไฟ
อยู่ในความฝันไม่มีใครรู้หรอก เจ้าก็รู้รักพี่มีอยู่เปี่ยมดวงใจนะ
แล้วจะมางอนงอนอยู่ใหญ่ จบแล้วไป ไกล สุดตา นี่ แหม
ในความฝันไม่มีใครเห็นหรอกนะ
กูเห็นกูเห็น กูยังไม่หลับ
โปรดปราณี ให้พี่จูบน้อง
คนอย่างไรฉันไม่ไตรตรองคนดูเขาจ้องมองเห็นไหม
ถ้าเจ้าตัดรักเห็นทีพี่จะ ตัดใจตาย
แล้วจะมานอนนอนอยู่ใหญ่ ต้องจูบแล้วไหมที่ใคร สักตา
พี่นก ในฝันนั้น
ฉันเจ้าค่ะ
บอกความรักกันแล้วจูบ
เธอสัญญานะ เธอต้องรักหญิง รักในฝัน ตกลงนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ครับ ในความฝันนั้น
นี่ฝันนานขนาดนี้กูว่าต้องเที่ยงกว่าแล้วล่ะ ถ้าไม่ลำต่อแล้วก็ แค่ร้องอย่าง
จบคอร์สเขา
แค่ร้องอย่างเดียวก็สามโมงเช้าแล้วนะ มีลำต่ออีกนี่กูไม่ตื่นสี่โมงเย็นเลยเหรอเนี่ย เอาอีเหี้ยหลับมึงมานอนนั่งยิ้มอะไรเนี่ย หลับ เออคนหลับบ้าแล้วมานั่งยิ้ม แกนั่งข้างบนมันสารเพียงตาป่ะพ่อ นั่งสูงอะ ชมการไล่ลำด้านหน้าเวทีระหว่างพระเอกนีโน่ เทพบุตรสุดที่รัก กับน้องบู ชมการไล่ลำ ชมพี่ชายเขาก่อนครับพระเอกนีโน่อเนกลาภ พระเอกนีโน่เป็นคนลำสวยครับเดี๋ยวพบกับพระเอกเน็กกี้ลำไม่สวยแต่แปลก ชมการไล่ลำ ขนาดกูพูดขนาดนี้มึงก็ยังลำไม่ตัดกันเลย ก็ยังลำกันเต็ม เชิญลำกันตามสบาย อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับตอนนี้จำรูนเขียนคิ้วแล้ว แม่แม่เราสักครู่ เมื่อกี้จำรูน ทำคอนแทคหายไม่สามารถเขียนคิ้วข้างซ้ายได้ เพิ่งไปงมเจอ หล่นไปในโถขี้ไม่รู้ใครทำตก แกก็นอนไปสิพ่อเออ อดใจเราสักครู่นะครับจำรูนเขียนคิ้วแล้ว โชคดี ไอ้เหี้ยมีสับสอกกูด้วย
ชิงดวง ชิงดวง นอนต่อดีกว่ากู
แล้วทันใดนั้น